สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆจากวัดป่าหนองวัวซ้อครับ วันนี้ทีมงานเรามาพักแรมที่นี่ครับ มาอาศัยบารมีของ หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อเจริญ นะครับซึ่งสาวน้อยเพชรแพงถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหา ของหลวงพ่อเจริญนะครับ บ่ได้มาโดนแล้วครับแต่ว่าทุกปีก็ต้องมานอน อยู่ตรงนี้แหละครับในวันพักแรมครับขอใส่สถานที่ของ พระอาจารย์นะครับ ลูกศิษย์ลูกหา ครับขอเป็นที่หลับนอน นะครับปีนี้มีโอกาสวนเวียนมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวสินำภาพไปพี่น้องแฟนคลับ FC สาวน้อยแพง ไปสัมผัส นะครับ กับ ศิลปินสาวน้อยแพงในการพักผ่อนในครับคืนนี้ครับขณะนี้เวลา 4:25 ครับ แม่นุ่ยกำลังนะครับทำความสะอาด นะครับได้ยังกินแรงนี้นุ่ยอยู่นี่
ต้มเส้นค่ะ
โอ้ได้ต้มเส้นเลี้ยงทีมงานนะครับรถบัสคันหนึ่ง นะครับเพิ่งเดินทางมาถึง นะครับรถบัส4คันครับมาฮอดครบจำนวนแล้ว นะครับซึ่งรถบัสคันหนึ่งนะครับได้พังอยู่กลางทางเสียอยู่กลางทางครับระหว่างเดินทางมาจากเพชรบูรณ์อำเภอหนองไผ่เมื่อคืนนี้ นะครับนี่ครับทีมงานการ บางคนเนี่ย นะครับ ตำบะคุ้งตำบะหอยเลี้ยงสู้กันกิน นะครับโอ้พี่ปอ ดีครับโอ้กินต้มเส้น นะครับทีมงานอันนี้กินอิ่มเป็นบางส่วนแล้วนะครับบางส่วนอิ่มแล้วก็ทยอย หลับนอนนะครับตอนนี้4 ทุ่มกว่านะครับ เอากินกินลงกิน นะครับนี่คือบรรยากาศสดๆภายในวัด นะครับต้องใช้วัดนะครับสถานที่หลับนอนวันนี้ นะครับ มีที่ว่านอาจารย์ราตรีครับกางเต็นท์อยู่ฝั่งนี้ อันนี้ได้ยินข่าวว่าเป็นคอนโดยายแหลมมานะ พี่น้องมึงคอนโดยายแหลมนั่นนี่ รู้ละเดี๋ยวสินำพาพี่น้องไปจอบเมืองผู้เฒ่านอน เพิ่นสิ ว่าเฮาบุกรุกสถานที่ ส่วนตัวเพิ่นว่านี่โอ้ แอมซีที่บักใหญ่เลย จะปากจะบอกแห้งนะพี่น้องครับ เดี๋ยวสินำพาพี่น้อง ไปเมือง ผู้เฒ่าอินดี้ยายแหลมนอน ว้า รับแล้วครับนี่ นุ่มโจเพิ่งมาจากรับงานครับเพิ่งมาจากอำเภอรองคำจังหวัดกาฬสินธุ์ เพิ่งเดินทางมาฮอดครับก็เลยนำบรรยากาศสดๆมาให้พี่น้องเมืองเลยเนี่ย รับแล้วครับยายแหลมรับแล้ว โอ้ยใส่หมวกพร้อม นอนห่มผ้าจุ่มแต่ว่า เพิ่นบ่ถือกันกับอากาศหนาวตัวยายแหลม ก็เป็นตาหักเถอะวะ <laughs> เขานอน คนละคนกลางแนวล้อมไว้นะครับนี่คือคอนโดยายแหลมครับ บรรยากาศสดๆในวันหยุด ในวันพักแรมเอารูดม่านให้เพิ่นซะ เนี่ย นะครับอ้าวพอแล้วนะครับศิษย์วัดนะครับน้องมาเดียวเสียเดียว
โอ้สวัสดีครับ
ถ่ายอยู่มาหันมาเป็นรถเสียเดียวบ่วะ
โอ้ โอ้ยหน้าแดงหมดแล้วครับแดดแดดแห้ง
โอ้แดดแห้งบ่โอ้ยพูดแล้ว นะครับอันนี้คือ นะครับศิษย์วัด
เบิดแล้ว
ต้องอาศัยเสียเดียวผู้ประสานงาน
2 โลครับพวกนุ่มโลหนึ่ง
นะครับ ป้าเพิ่นไปกินลาบก้อยมาตั้งไหนนอนเนาะ บรรยากาศสดๆครับนี่โอ้ยภายในวิหารครับนี่สารแพงก็มีโอกาสได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการ นะครับบริจาค นะครับเสาหนึ่ง นะครับในการสร้างโบสถ์หรือสร้างพระวิหารหลังใหญ่ในหลังนี้ นะครับถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของ หลวงพ่อเจริญ นะครับเอานำภาพมาเมืองครับบรรยากาศสดๆนี่ครับตอนนี้ท่านี้จะเป็นแดนเซอร์ แล้วก็บุคลากรต่างๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศสดๆครับ หมองอยู่หมองเศร้าถือว่าแบบอยู่แบบ นะครับมื้อนี้ ทีมงานเราเป็นเด็กวัดนะครับมื้อนี้ นะเอาหมองอยู่หมองเศร้า อันนี้สิเป็นแดนสอบแดนเซอร์ นี่แหละครับหลายคนเห็นแล้วอาจจะเห็นนี่คือชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะครับนี่คือ ชีวิตแดนเซอร์ชีวิตหมอลำ นะครับต้องอยู่แบบ ง่ายๆใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายๆ นะครับนี่คือน้องๆแดนเซอร์ครับ นอนอยู่ใต้พระวิหาร นะครับ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วนะครับเฮากลับไปนอนอยู่เพชรบูรณ์ นะครับอำเภอวิเชียรบุรี มื้อนี้หยุดมื้อนึงครับ มื้ออื่นทำการแสดงอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับ บ้านเอียงเนี่ยน้องบัวเงินบ่ เอียงนี่แหละเดี๋ยวสิรายงานอีกครั้ง พี่น้องจะติดตามเนาะ เอาตามผมมาครับพี่น้องครับ นี่พระเอกนางเอกก็นอนอยู่นี่หมดครับนี่ ทางนี้ทีมงานเฮา กางเต็นท์ ต่างๆ น้องโจก็สินอนอยู่นี่แหละครับมื้อนี้แต่ว่าสินอน นะครับอยู่ในรถครับ ใช้รถเป็นบ้านใช้ร้านอาหารเป็นห้องครัว รถบัส4 คันนะครับ ทีมงานเฮาก็จอดอยู่นี่ละ รถบัส4 คัน นี่ก็ห้องน้ำห้องท่าทีมงานเฮา หลายคนก็กางเต็นท์อยู่ครับผูกอูแน่ผูกเปแขวนนอน ตามอัธยาศัย วันหยุด หรือวันพักผ่อน นะครับ นี่ละนุ่มโจกับซีนอนที่นี่แหละครับ หลังจากเดินทางมาจากไกลครับ กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ ไปยังนะครับ หลวงพ่อเจริญ นะครับ ซึ่งให้ลูกศิษย์ลูกหา นะครับ มาเป็นคน สถานที่รับนอนในค่ำคืนนี้ครับเอาขอบคุณ FC ที่ติดตามในค่ำคืนนี้ครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับ